ครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Red Devil กับรายการ คนกากเปิดแพ็คเกลือ อี พี หนึ่ง คือคลิปที่แล้วผมเปิดแพ็คโรม่า หนึ่งพัน ทอง วันนี้ผมจะพามาเปิดแพ็ค Iconic Moment Manchester United เจ็ดร้อย ทอง มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือจะคุ้ม เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่า รอไปหนึ่งที กดไป ปึ้ง ป๊าบ ครั้งแรกครับผม ครั้งที่หนึ่ง เอาละครับ โอ้โห ไม่ได้แล้วครับผม ลงฝรั่งเศส โอ้โห ผู้รักษาประตูครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง ใครเอ่ย โอ้ เซเกลริโก้ครับ ครั้งที่สองครับผม ไปเลย เอาละครับผม ครั้งที่สอง เปิดไปปึ๊บ โอ้โห อิตาลีครับทุกคน เป็นอิตาลี โอ้ย อาตาลันตา บอลเงิน ใครครับผม ใคร โอ้ ตาเมส ตาเมสนะ น่าจะอ่านว่าตาเมสนะ ครั้งที่สาม ว้าว ผ่านไปเร็วเหลือเกิน สามร้อยทอง เก็บตั้งนาน เนอะ เอาอะไรครับ ลงอังกฤษบ้าง ลงอังกฤษแล้วครับผม ลงอังกฤษแล้ว จังหวะนี้เบอร์สิบห้า อันเดรส เปล่ามหาเทพครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห สามครั้งบอลเงินหมดเลย ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย น่าจะเป็นที่ดวงผมนี่แหละ มีอะไรแน่ๆเลย เอาละครับ ครั้งที่สี่แล้วนะ ครั้งที่สี่ครับผม ไป Iconic Moment Manchester United โอ้โห ฝรั่งเศสครับผม โอเบอร์เก้าครับ เอ็นดอมเบเล่ ของโอลิมปิกลียง อะไรก็ไล่จากเงินมาทอง ต้องออกอีกทีนึง อันนี้ดำมาแน่เลย ออกมา ออกมานะ ออกลึกๆเลยนะ อ่า มา ก็ว่ามันเป็นแบบเทคนิคไง เออ ไปแล้ว ไปแบบรวดเร็ว จะได้ไม่ตั้งเตาตั้งตัวนะครับ อะไร ลิ้นพันกันหมดแล้ว อะไรครับผม จังหวะนี้ โอ้โห อิตาลีอีกแล้วครับผม อิตาลี เบอร์สามสิบ ยูเวนตุส เบนตันกูครับผม อ๋อ หลอกไปหนึ่งที หลอกทีที่สองอะไรครับทีที่สามไป ครั้งที่หกครับผม <coughs> ถ้าผมเก็บทองได้อีก ผมจะมาเปิด อี พี สองให้ดูนะ เอาเลยครับ ไปอังกฤษ โอ้โห เบอร์ยี่สิบห้า โอเดียน อิกาโลครับผม โอเดียน อิกาโลนะ <coughs> แข็งมากนะตัวนี้ ในเกมแข็งมาก เบียดฟันได้ลงอ่ะ อ่า ฟันได้ฟีเจอร์ด้วย เอาละครับ ครั้งสุดท้ายจะดูกันว่าออกหรือไม่ จะออกหรือไม่ เอาไปที่อังกฤษ เสื้อม่วงมา เสื้อม่วง เสื้อม่วง เบอร์ยี่สิบเก้า โตโมริหรือเปล่า โตโมริของเชลซีนะครับผม เอาละครับ ผมก็เกลือไปเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อี พี หนึ่ง กดไลค์ ซับสไครต์ ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ